ส่วนผสมของเดียนมีแป้งขนมปังนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ นมผงค่ะ โอเคค่ะ แล้วก็มียีสต์นะคะ ยีสต์ใช้เป็นยีสต์หวานนะคะ แล้วก็เกลือนะคะ นมจืดค่ะ หรือจะใช้นมสตรอเบอรี่ก็ได้เช่นกันนะคะ แต่ส่วนมากไม่นิยมค่ะ แล้วก็เนยจืดค่ะ น้ำตาลทรายขาวค่ะ ใครที่รักสุขภาพนะคะ ใช้น้ำตาลหญ้าหวานแทนก็ได้นะคะ ไข่ไก่ค่ะ ทำไมไม่ใช้ไข่เป็ดแทนคะ เพราะไข่เป็ดมีกลิ่นแรงมากค่ะ สูตรเดี๋ยวเราทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนะคะ ค่ะ ต่อไปไปดูในเครื่องตีกันเลยค่ะ เริ่มใส่ ของแห้งลงไปเลยนะคะ ก็จะมีแป้งขนมปังนะคะ เทลงไปเลยค่ะ ต่อไปก็นมผงค่ะ นมผงเพิ่มกลิ่นให้หอมขึ้นนะคะ มีกลิ่นนมผง น้ำตาลทรายค่ะ ส่วนยีสต์กับเกลือนะคะ เรา เอาไว้ใส่ทีหลังนะคะ ให้เครื่องเขาทำงานไปก่อนค่ะ จากนั้นก็เปิดเครื่องค่ะ ส่วนนี้เป็นเสียงของเครื่องหมีแบแบนะคะ ก็น้องก็ร้องอย่างนี้แหละค่ะ ข้างบ้านบอกว่าน้องมีใครร้องไห้หรือเปล่าคะ ไม่มีนะคะ แล้วก็ตามด้วยไข่ไก่นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เริ่มทยอยใส่ของเหลวนะคะ นมจืดนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ อย่าใส่เลยโถนะคะ ใส่ลงไปในโถนะคะ จากนั้นนะคะใส่น้ำเปล่าที่เราเตรียมไว้นะคะ ค่อยๆใส่ลงไปทีละนิดทีละนิดนะคะ เดี๋ยวไม่งั้นแป้งของเราจะอาจแฉะได้นะคะ เราก็สังเกตดูด้วยนะคะว่า ของแห้งมันแห้งเกินไปหรือเปล่า แป้งโดเราแห้งเกินไปหรือเปล่า เราค่อยๆใส่ทีละนิดทีละนิดได้ค่ะ เติมได้นะคะ จากนั้นนะคะ พอส่วนผสมเข้ากันดีแบบนี้นะคะ เราก็ใส่เนยที่เตรียมไว้ไปเลยค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรเร่งรัดนะคะ บางคนใส่เนยตอนท้ายแต่เราใส่เนยไปเลยค่ะ พอดีรีบนะคะ โอเคค่ะ นี่นะคะ พอส่วนผสมแป้งโดของเราเข้ากันได้ที่แล้วนะคะ แล้วก็ใส่ยีสต์ลงไปเลยนะคะ แล้วให้เขานวดอีกสักพักนึงแล้วค่อยตามด้วยเกลือนะคะ สูตรนี้จะทำให้ ยีสต์ไม่ทำงานเร็วเกินไปนะคะ จากนั้นใส่เกลือที่เราเตรียมไว้เลยนะคะ แล้วให้เขานวดต่อไปนะคะ จนกว่าเขาจะขึ้นฟิล์มนะคะ หรือนวดสังเกตแป้งนะคะ นวดจนแป้งนิ่มหรือเนียนขึ้นอีกนิดนึงนะคะ โอเคค่ะ ขณะที่เครื่องกำลังทำงานนวดแป้งอยู่นะคะ เราก็จะมาทำไส้หมูหยองมายองเนสรอนะคะ ก็จะมีหมูหยองนะคะ แล้วก็ มายองเนสที่เราเตรียมไว้นะคะ แล้วก็เทลงไปเลยค่ะ ผสมให้เข้ากันนะคะ เราก็จะผสมให้เข้ากันนะคะ คลุกเคล้าให้เขาเข้ากันจนเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ นวดไปเรื่อยๆนะคะ คลุกเคล้าไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเขาจะเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ เรียบร้อยนวดให้เข้ากันแล้วนะคะ เราก็จะพักไส้เอาไว้นะคะ แล้วเราก็จะไปเช็คโดของเรานะคะ เราก็มาเช็คโดกันนะคะ นี่นะคะ ว่าโดของเราขึ้นเป็นฟิล์มหรือเปล่านะคะ พอได้แบบนี้นะคะ เราก็โอเคแล้วนะคะ ต่อไปก็ไปดูกันที่โต๊ะผสมเลยค่ะ
ได้แล้วนี่นะคะ
เราจะนวดให้เขาคลายตัวนิดหนึ่งนะคะ ก่อนที่จะไปตัดหรือ ไปแบ่งเป็นชิ้นเป็นชิ้นนะคะ จากนั้นเราจะตัดแบ่งแป้งนะคะ ก้อนละ ห้าสิบห้าถึงหกสิบ กรัมนะคะ ตัดแบ่งให้หมดเลยนะคะ ก้อนละ ห้าสิบห้าถึงหกสิบ กรัมนะคะ จากนั้นใช้ อุ้งมือคลึงให้เป็นก้อนกลมๆนะคะ คลึงให้เป็นก้อนกลมๆทุกก้อนเลยนะคะ เพื่อเราจะได้ไปขึ้นรูปนะคะ ใส่ไส้ต่อไปค่ะ จากนั้นนะคะเราก็มาใส่ไส้ขนมปังนะคะ เป็นหมูหยองมายองเนสที่เราเตรียมไว้นะคะ ส่วนนี้เดียนเป็นคนปั้นไว้เองค่ะ ก็จะได้ใส่ในขนมปังง่ายๆนะคะ แล้วก็มีฟอยล์นะคะ ฟอยล์ไว้รองก้นขนมปังเวลาอบนะคะ เดี๋ยวเดียนใส่ให้ดูสักหนึ่งก้อนนะคะ เวลาใส่ไส้นะคะ ตักขึ้นมาจากใช้ช้อนก็ได้นะคะ หรือที่เราปั้นไว้แล้วก็หยิบขึ้นมาแล้วก็นำมาใส่มือ แล้วก็นี่นะคะ กดลงไปตรงกลางเลยค่ะ กดลงไปแล้วก็ปิด ปิดช่องนะคะ ปิดช่องให้สนิทเรียบร้อยนะคะ ไม่งั้นเวลาตอนเขาขึ้นฟูนะคะ มันก็จะโผล่ออกมานะคะ นี่แล้วก็วางใส่ฟอยล์ไว้เรียบร้อยนะคะ นี่นะคะเราจะใส่เป็นก้อนนะคะ ที่เราปั้นไว้นะคะ นี่ค่ะ ก็ปิดให้เรียบร้อยนะคะ พอเราใส่ไส้เสร็จหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำแป้งนะคะมาพักไว้นะคะ สักหนึ่งชั่วโมง สองชั่วโมงก็จะได้ประมาณนี้นะคะ พอเขาขึ้นฟูแล้ว เราก็จะนำเขาไปอบนะคะ จากนั้นเราก็วอร์มเตาอบนะคะ ที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ องศา แล้วแต่เตาอบของแต่ละบ้านนะคะ แล้วก็นำเขาเข้าอบเลยค่ะ เรียบร้อยนะคะ ขนมปังที่เรียนอบก็ พออบเสร็จก็ทาหน้าของเขาด้วยเนยนะคะ เนยละลายนะคะ นี่ค่ะ หน้าตาน่าทานมากๆ
ฉีกขนมปังเลยนะคะ นี่ค่ะ ก้อนเบ้อเร่อเลย นี่ ไส้ข้างในนะคะ